คือเกมนี้เลยครับ แล้วผมจะมาโชว์เกมนี้ให้ผมก็จะมากินกับเพื่อนกันนะครับ เพื่อนชื่อว่าเจ้านายครับ โคตรเผ็ดนะครับว่าตัวนี้ กินก็ผมซื้อครับ เออ เผ็ดจริงอ่ะ อ่ะ ผมจะปรากฏ อยู่ใช่ไหม เออ
มึงจะพูดด้วยดิ
นี่คือนะครับนี่คือรถของผม กับเจ้าตาครับ ผมก็จะมาทำความสะอาดรถกันนะครับ ทุกคนดูนะครับ นี่คืออีกฝั่งหนึ่ง นะไม่มีรถ เราจะมาทำความสะอาดกันนะครับ อย่างแรกก็ต้องบีบน้ำรถก่อนนะครับ บีบแบบนี้เลยครับ
ทำอะไร
ล้างรถไง แบบนี้ครับล้างรถแบบนี้เลยครับ ต้องล้าง รถหนึ่ง นี่ครับ แล้วเรา
สอนทักษะการต่อสู้
เจอครับการต่อสู้เอารถไป เอารถไปการต่อสู้จะมีดังนี้นะครับเอารถไปก่อน มา การต่อสู้ตรงนี้ตรงนี้นะครับ มาเลย ดูนะครับ โอ้ย ดูเขาทุกคนดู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 โอ้โอ้ขาไปทางที่ มันกระโดดจิ๋วโคตรแรง เราแคบเลย ดูใหม่นะครับเดี๋ยวดูภาพช้าๆครับ โคตรเจ็บท้องแล้วครับผมจุกแล้ว ขาเกือบหัก แบบนี้ครับ ต่อไปเราจะมาการแสดงอาบุจัมบะกันนะครับ นะครับ
ต้องตั้งด้วยดีๆดิ
โอเคครับเพราะ อาบุจัมบะอาบุจัมบะโยอาบุจัมโอ้ย
มาเลย
มาดิอยู่ เดี๋ยว แล้วดูก่อนให้เห็นด้วย ดูนะว่ามันแรงแค่ไหนนะดูดูดูว่าจะเป็นแบบไหนหัวอากาศจะได้เหรอ นะ ให้ให้เขาเห็นกล้องเหรอฮะ หนึ่ง ยี่
ก็แค่นี้
เอ้ยดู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  ใจแค่นี้
ตาไง ผิดเรือกระเด็นอ่ะ
เออจริงเหรอ เนี่ยกระเด็นเลย
เอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่ดูไก่ดูไก่ดูไก่
รู้ไง
ดูไก่
เอาไงล่ะ
เอาไงเอาไงเอา
ให้เก็บละไม้
เก็บเก็บเก็บ
โอ้ย
ให้เก็บละไม้
มากินแล้วอย่าจะเอาทิ้ง
อะไรแยกนะ อามเลยไปไปกันกันถ้าผมมีของด้วยแนะนำด้วยของ ครับ ตอนนี้เรา จัง ไปดวงดาวก่อนครับ ก็จะเห็นดาว วันนี้นี่ ของเล่นครับ นะครับทุกคน เล่นแบบนี้นะ อันนี้มา
ทุกคนมาดูนี่
เล่นแบบนี้ ทุกคนมาดูได้เร็ว นี่ อย่างแรกที่เราแสดงคือปลาครับ
อืมเอาขึ้นมาเห็นละ
ดูปลานะครับ นี่คือของเล่นของ ดูครับ มีอะไรบ้าง นี่ มีอันนี้ด้วย มี มีด้วย มีตุ๊กตาด้วยถอดชุดให้เขาดูเลย ถอด
เมียว เมียว
ให้ทุกคนมา ไอ้วอแล้วก็อัดคลิปอยู่กับไอ้นาย ดีมีตุ๊กตาบี
เ
ไอ้นายมาชวนแล้วก็อัดคลิปอยู่ ชาวเราได้ด้วยดู
เอ๊
อันนี้บอกพูดพูดกับลูกพูดเหมือนน้องกายโชว์บอกอะไรอย่างอธิบายเหมือนน้องกายกะ
แล้ว
จะได้ช่างพูดอ่ะ บอกอู้อย่างไร
ก็พูดตลอดเลยแต่ไม่พูดอะไรเลย
เออ แม่น
กายไปตัดผมไหม
ไปตัดผมไป
ดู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 
เจ๊ป้อมันด่าอีกแล้ว
เอ๊
ตัดผมเปิด
แม่มันอยากให้พาไปแต่พ่อมันไม่เติม
เฮ้ยนิ่มนิ่มนิ่ม
เออ
วิว
ตัด
แล้ว
ดีดีแล้วมาตัดดีวะ
กลับได้เลย มีดาบด้วยชะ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 
พาทำไม
เจน
แปลงโทรศัพท์คือยิ่ง
แบ่งทำไม
มีปืนด้วย
ซื้อโทรศัพท์ใหม่อ่ะ
เออ
ผลไม้
ปัง
อ่ะ
อู้
ปัง
นี่นี่นี่ได้ไปซื้อมะม่วงเขามะม่วงมันเนาะ
ผลไม้
เอาเอาเขียว
ปัง
แต่ตัวไปไหนอ่ะ
ครั้งด้วย
ไปรถแมคโครบิ๊กซี
มีอันนี้ด้วยอะไรก็มันจำไม่ได้
ไปอย่าง
แม่โองนะกะ
มี
อุ๊ยอยาก
ใส่
ปลา
ได้
เสื้อกัน
ด้วยนะคะ
สบู่อ่ะ
ไป
ฟ้าใส่เสื้อกัน
มีดาบด้วยมี
ไม่ใส่
ใส่เสื้อ
ปลาดาบ
ไม่ใส่
เสาหน้ากับเสาเสาหน้ากับตัดวัดวัดใหม่
ใหญ่มีดาบอันอีกอันหนึ่งอยู่อ่ะชัว ฉันจะเป็นโรโรชะชะ
พูดเดี๋ยวนี้เจ็บหนัก
มีดาบอันนี้ด้วยช่วยอีกครั้งหนึ่ง
โทรศัพท์ นี่อีก
เผื่อมีใครยังไม่ได้ดู
เริ่มมาแล้วโทรศัพท์
โทรศัพท์เพราะมันซื้อต้นเดือนไง
เก็บดาบ
เอ้ย แม่บพอแล้วมาได้แล้วนอกวันท่าน
แล้วก็มี
ไม่ถ้ามันมา
จะเอา
อันนี้ด้วยของนะครับนี่ไงดาบ
ได้มันเดี๋ยวมันแฮมเมอร์ได้กว่าจะได้
จริงๆต้องจ่ายเป็นอย่าง
นี้ สีอะไรมีสีแดงก็ยังมี
กูหน่อยเป็นเดือนเป็นอย่าง
เพราะว่า หา
เอา
อันนี้
สีมาได้ไง
ข่าวห้อยหู
มีอันนี้ด้วยนะเขาไว้แล้วหนูจะ
ตั้งแต่ได้เป็นปีแล้วเหรอปีแล้วเหรอ ต้นเดือนก็คืออยู่ดีเลยกลางเดือนแล้วหูด
เห็นที่หมุนตรงนี้
แล้วกระจายสิ้นเดือนเนี่ยเออ
ตรงนี้เกินนะ เราเอาไว้ กันคนด้วย นี่ปืน ปืนต้องเล็งแบบนี้นะ เล็ง ต้องใช้อันที่ใช้นี่นี่สไนเปอร์
ไป
ใส่ให้มัน
คันโดดเนี่ยกระโดดไป
ปูนี่ ปึ้ง ไป
แล้วแล้ว
กระดาษตู้อันนี้แหละ
แล้ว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 
ห้องใครอ่ะ
แล้ว
ยาผมไม่ใช่เหรอ
พี่อะจะไม่มีขายกูเป็นผู้หญิงคนเดียวในห้อง
จริงๆน้ำมันด้วยปลาหมึกแต่มันพังแล้ว
เขา คาปิบาร่า ไม่หรอคาปิบาร่า
มีอีกอันหนึ่ง
ใช่อะไรอะไร คาปิบาร่า
ลาลาลา ลาลาลู
คาโบราบ้า ดูกาบีนี่คือหนังสือ
แล้วติ๊กตอกกูกับพี่แต่นายเองก็พูด <laughs> อะไรก็ไม่รู้กูก็ใจ
สีดูชอบฉันเออ
ไม่กิน
หยัง
นี่ มันมีอยู่
เออ
ครับเลย มีไป
แล้วมาโยนคืออย่างละ
นี่นะเนาะที่ผมชอบ
ที่เราที่เรายังไม่ซื้อนี่ไงนี่ไงก็เฉยแล้วขอแค่
ไอ้อย่าง potato cracker
ใช่มีอันนั้นด้วย
ก็อดเก้านาทีแล้วนะหมื่นไปแล้วก็
ยังประเมินเลย
แล้วอัพขึ้นอยู่ทูบจ้างเลยนะ
<laughs>
กูยังเหมือนจ้าง มันขึ้นอยู่ทูบ
ในช่องแล้วไหนมีคน follow กี่คน
มารู้
ยิงสร้างได้
ฮะบารู้อ่ะ อันนี้เขาเรียกว่าอะไร
เกม
ทำมาก็จี
ดูดูมันเล่นอย่าง
ใช่ไหม
ให้คนดูก่อน
ปูไม่ปูไม่ไปเจอเลย
เนี่ยแล้วก็ดาบที่เป็นเศษแล้วอ่ะก็จะซื้อดาบอยู่
อืม
ก็มาซื้อไปกินนะซื้อเข้าไป
เย้
มีปลาดาวด้วยนะ
อันนี้คือเรียกว่าอะไร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เลย
ไฟ
อะไรอ่ะน้อง
นก
ไข่พะไข่ไข่อะท่านเถอะ
อะไรภาพ
เฮ้ยไออย่างอ่ะโทรศัพท์ไข่อ่ะ
อันนี้ไม่เจ็ดพับ
จะไม่กิน
มีไหนอ่ะ
มันมีนกด้วยพับกระดาษนก
อ่าเบียร์นี่ด้วยพับ
มันเป็นสีแดงชา
นายอยู่บ้านนี่เนอะ อยู่กับน้องกายเนี่ย
ว่าก็ไม่ไป
ไม่จะไปไหน
นี่เป็นหน้า
จะไปส่งมาองค์ซื้อของเดี๋ยว
ไม่เปลี่ยนได้เลยค่ะ หน้านึงหน้าสีเหลือง เช็ดเช็ด มันหน้าข้างบน
แมว
มีหนอนด้วยครับ ลาอยากป้าหนอนก็ต้องทำแบบนี้นะ
ลาบูบู หลายแบบ
เฮ้ยดูดิ ขยับไม่ได้เลยเนี่ยนะ
อย่าขย้ำมัน
เอ๋
อย่าอย่าอย่า
มันแข็งมาก
ลาบูบูออกมาทุกแบบ ลาบูบูมาทุกแบบ
สามวันที่ได้สระผม
เอามาทุกแบบ
ไปในการสระวันเว้นวัน
สาทุกวันอ่ะ
กูกลัวได้สระก้าผมอ่ะ
ใช่
นี่นี่
สาทุกวัน
ลา บูบูทุกแบบ
นี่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 เราพูดทุกแบบเลย
สบายหัวจะตายสระผม อันนี้ขี้ค้านเป้า อีพวงค่าขี้กันอ่ะเขาเอาหมูยำมุ้เส้นที่ไหนมากิน
เกียร์
เฮ้ยไปซื้อ
เออ
มีด้วยมีด้วยมีด้วย
แต่น่ะตาน่ะมันหนอกขยัน
เอออีป้าอะไรกับพวก
มามา
ตาหน้าวัด
เออ
มีเขาผมมีอันนี้
ลำอ่ะ
หวาน
มีบาราทุก ลาบูบูคาบิบาร่า
ตรงนี้นะขี้อ่ะ
ปลากระเบน
ใช่มีนี่ด้วย มีนี่ด้วยมี
คอหง
หงยักษ์ก็ยังมี นี่คือลาบูบูนี่คือจะเป็น
ปืน
เพื่อนโชว์ไปแล้ว
ดาวกระจา
เอออยากรู้ครับดาวของชายมันเล่นแบบนี้ละวะ
ย ทำกระดาษ
เล่นแบบนี้โชว์
กระดาษ
โชว์ไปแล้วบอกว่าเออเล่นแบบนี้ เออมาดิ
ก๊าซ
โชว์ไปแล้วไง เนี่ยมันต้องพับสี
แบทแมน
เป็น กัดทอง อะไร
ไอ้เหยิน
อะไรอัดคลิปอยู่กับกาย
ร ถ
เลย
รถรถรถ
มึงอย่าบังค่ะ
รถ
มีรถด้วยดูนะรถที่บืด
อีดอก
ดูนะครับ
ลืมรีวิวด้วยหรือเปล่า
ไป ขอบคุณแอลขอบคุณของกัน
นี่นี่นี่
ยังยังยัง โอ้แล้วก็มันสามารถเดินแสงได้เป็นอย่างนี้ นี่แหละสีแดงพร้อมไม่ได้ของคอ
นี่
รีวิวให้ขอบคุณเร็ว
ปากกา
ขอบคุณครับ